วันนี้จะมารีวิวพัดลม Hatari รุ่น HTT 46 M5 ขนาด 16 นิ้วนะครับ ลองเปิดเบอร์1เบอร์2เบอร์3ลมแรงมาก Hatari กับแอคคอร์ดพีเวล Hatari IP 11 in 1รีวิว Hatari ฮอดี้เวล และ Hatari Hatari ฮาเต้